มาดูข้อที่ 33 ครับกำหนด a ส่วน 4 มา เท่ากับ 6 ส่วน b นะครับ เท่ากับ 48 ส่วน 56 จงหาค่าของ 3a บวก 4b สิ่งที่เราต้องการคือ 3a ไปบวกกับ 4b นั่นหมายความว่าเราต้องไปหาสิ่งนี้ออกมาก่อน แต่ ก่อนที่ทำเนาะเราก็ชำเลืองดูช้อยนิดหนึ่งนะครับ มันจะเป็นคำตอบที่มันเป็นทศนิยม เนาะแต่ ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรขนาดนั้น เพราะเราสังเกตดูฮะ ไอ้จำนวนตัวเลขมันห่างกันเยอะมากเลยนะ ในหลัก 10 นะฮะ25 38 44 49 จริงๆทศนิยมเราไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ เพราะว่าเลขมันห่างกันอยู่แล้ว พอเราหาคำตอบที่มันเป็นจำนวนเต็มออกมา เอามารวมกันยังไงยังไง มันก็ต้องใกล้เคียงกับอันใดอันหนึ่งอยู่ดีเนาะ เพราะงั้นข้อนี้เราจะไม่ซีเรียสทศนิยมก็ได้นะครับ แต่เราก็ไปดูฮะ เราจะหา 3a บวก 4b เราก็ต้องไปหา a กับ b มาก่อนเนาะ สังเกตดูฮะ a ส่วน4 6ส่วน b 48ส่วน56 a ไอ้เลขนี่ทำไมมันเยอะจังเลยครับ48ส่วน56 จริงๆเราสามารถตัดเลขได้ก่อนนะฮะ โดยเราจะเอาแม่ 8 เนาะ เอาแม่ 8 มาหารออกนะครับ ทั้งเศษและก็ส่วน 8 5 40 8 6 48 8 7 56 เห็นไหมฮะ พอเราตัดเลขปุ๊บ เลขมันก็ดูส่งง่ายขึ้นแหละ มันเหลือ 6 กับ 7 เนาะ เสร็จแล้วเราจะไปหา 3a ก่อนครับ หา 3a ก็หาจากอันนี้ฮะ เราจะจับ a ส่วน 4 เท่ากับ 6 ส่วน 7 เนาะ เบอร์แรกเลยฮะ เราจะไปหา 3a เราจะได้ว่า a ส่วน 4 ของเราเนี่ย มันเท่ากับ 6 ส่วนด้วย 7 นี่ไง แกแล้วฮะ เลข 4 เอามาทำไมอ่ะ ไม่ต้องการอ่ะ โยนไปครับ จากหารโยนไปก็กลายเป็นคูณ นี่เลย มันจะได้ 64 ไม่ใช่ 6 คูณ 4 ส่วน 7 นะฮะ 6 4 24 เนาะ เราก็จะได้ a ของเราก็คือ 24 ส่วน 7 นั่นเอง แต่สิ่งที่เราต้องการคืออะไรฮะ สิ่งที่เราต้องการมันคือ 3a เราก็เอา 3 เข้ามาคูณแหละ ทั้ง 2 ข้างด้วยนะ ไม่ใช่มาคูณแค่ข้างเดียว ติงตองนะครับ เราก็จะได้ 3 คูณกับ 24 ส่วนด้วย 7 เสร็จแล้วเราก็เลยจะได้ 3a คืออะไรฮะ อ้าว 3 คูณ 24 3 คูณ 24 กลายเป็นหาที่ทดก่อน 4 3 12 ทด 1 3 2 6 ทด 1 เป็น 7 12 72 หาร 7 จริงๆ ตรงนี้นะฮะ 72 หาร 7 จริงๆ เรา ก็ประมาณค่าก็ได้นะ มันมีค่าประมาณ 10 นิดๆ เนาะ 10 จุดอะไรไม่รู้อะ something อะแปะไว้ก่อน แปะไว้ก่อน แปะไว้ก่อน เราก็เลยจะประมาณค่าว่ามันคือ 10 จุด นิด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  เสร็จแล้วไปหาใครต่อไปหา 4b เราจะไปหา 4b จากไหนฮะทีนี้ ก็หาคล้ายกันฮะ 4b ก็หาจาก 6 ส่วน b เท่ากับ 6 ส่วน 7 พอเราตั้งสมการขึ้นมา 6 ส่วน b เท่ากับ 6 ส่วน 7 อ่ะดูชัดๆตรงนี้ฮะ อ้าว 6 เท่ากับ 6 ตัวเศษเท่ากัน การที่เศษส่วนจะเท่ากัน หมายความว่าถ้าเกิดเศษเท่ากัน ตัวส่วนมันก็ต้องเท่ากัน เพราะงั้นข้อนี้เราได้ b แล้วคือ 7 พอ b เป็น 7 เอาอยากได้ 4b ก็เขียนเลข 4 เข้ามานะฮะ คูณเข้าไป 4b ฝั่งนี้ก็เอา 4 ไปคูณ 7 ฮะ 7 4 28 เพราะงั้น 4b ของเราก็คือ 28 นะได้แล้วนะฮะ 3a 10 กว่า 10 นิดๆนะ 3a 10 นิดๆ 4b 28อ่ะจับบวกกันนะทีนี้ได้คำตอบแล้วนะ คำตอบของเราก็คือเอา 10 กว่าๆไปบวกกับใครฮะ ไปบวกกับ 28 มันก็เลยจะได้คำตอบก็คือ 38 จุดกว่าๆ <laughs> จุดกว่าๆนะฮะกว่าเท่าไหร่ไม่รู้นะขี้เกียจหารนะครับอ่ะเราก็ไปดูฮะ อันไหนล่ะ 38 จุดกว่าๆก็นี่ไงฮะขอไข่เนาะ 38.3 นั่นเองข้อนี้นะครับ แหม จำแค่วิธีพอนะฮะคำตอบก็ สามารถไป ทำเป็นเทคนิคของแต่ละท่านได้นะฮะเสร็จเรียบร้อยข้อนี้ครับ